เชอรี่จัง
สวัสดีครับผม สวัสดีแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม เช้านี้เช่นเคยนะครับผม บ้านสวนเชอรี่นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มัดใหญ่ๆ นะครับผม โอ้ อะไรมากินคักแท้ เต่าทอง เต่าทองนี่ โอ้ จะได้อีกกี่วันเนาะ พออาทิตย์บ่เนาะ <laughs> วันหนึ่งวันหนึ่งก็ตกไปเยอะ <laughs> ตกไปไกลอยู่เด้อ โอเคครับผม วันนี้ ไปหลายอย่าง ไปกลับตอนนี้ก็ไปเอาใบไผ่ ใบไผ่ต่อด้วยเนเปียนะครับผม กินผสมสารกันไป เหมือนเดิม เหมือนเดิมครับเช้านี้ โอ้โห ตรงนี้ของเนเปีย พุดพุดพุดเลยครับ โอ้ แต่ไอ้ตรงที่โดนน้ำมาพัดมานี่ แก้ยังไงนี่ ดินกลบลึกขึ้นไม่ได้มัน นี่ ดินกลบลึกจนขึ้นไม่ได้ ต้องมาเปิดหน้าออกแล้วนี่ เปิดหน้าดินออก ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวไปต่อที่ต่อไปนะครับ สถานีต่อไป หญ้าไผ่ ครับ มาต่อที่ใบไผ่นะครับผม ไล่เก็บไปครับผม ก่อนที่เขาจะไถ ใกล้จะไถแล้วนี่ เครือเครือไปเรื่อยๆ นู่น สุดสาย มีแต่ของชอบแต่หายาก เอายาก โอเคครับ ไปกัน สายแล้ว เนเปียไม่ต้องแล้ว เนเปียเอาที่ค้างอยู่เมื่อวาน พอได้อยู่ ไป มาครับผม ขณะนี้เวลา 9 นาฬิกา เตรียมอาหารเช้าไว้ให้นางนะครับผม หญ้าสด ใบไผ่ เนเปีย ผลไม้ก็ขนุน มะม่วง มันเทศนะครับผม จัดไปอาหารเช้านี้ แต่ว่า แตงไทยนางไม่ชอบนะครับ แตงไทย ไม่กินเลย เอาไว้ให้เหยียบทิ้งเลย แตงไทยไม่ชอบ ถ้าเมลอนนี่ก็ชอบดีแท้ แตงไทยเหยียบทิ้งเลย เอาไว้สองลูก เหยียบทิ้งไปเลย ของเยอะด้วย เอาที่ชอบเลยทีนี้ หน้าก็ไม่ล้าง วันนี้แดดจัดนะครับ แดดจัด แดดจ้ามากเลยนะครับผม โอ้ ทำงานกลางแจ้ง <laughs> อย่างนี้ไม่ไหวแล้ว แดดแรงนะฮะ จะเข้าตลาดนะครับผม จะไปซื้อผลไม้มาเพิ่มเย็นนี้ เตรียมล้างไว้ ตื่นสายเมื่อเช้านะครับผม <laughs> ตื่นมาสายจนพระบิณฑบาต พระเข้าวัดแล้วเนี่ย นอนหลงนอนลืมนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวออกไปตลาดกันครับผม ไป ออกเดินเล่นสักแป๊บ ทำความสะอาดที่ยืนไว้ โอ้ ปิดน้ำหรือยังนี่ โว้ย เกือบอีกแล้ว เกือบอีกแล้ว เปิดน้ำทิ้งไว้ ไปหนึ่งรอบเล็ก รอบเล็กหรือรอบใหญ่ ซ้ายมา ซ้ายมา มา มา มาเด้อ ใครจะมา ไอ้ปุ๊ก ไอ้ปาน มาให้เจ้าถิ่นเขา <laughs> แล่นนำ <laughs> ไป เดิน เดิน ออกเดิน หากินไผ่ เลาะไปเรื่อย ไป ไป ถูต้นไม้ก่อน โอ้ อยู่ใกล้บ้าน เลยไม่ได้เข้ามาปีนี้ เพราะว่าฝั่งนู้นมีต้นมันสำปะหลัง ยังไม่เก็บกู้เลยนะครับ ก็เลยไม่ได้เข้า เอาแล้วครับ อู้ เสียงอะไร เสียงอะไร ตัวลายอีกแล้ว ตัวลายอีกแล้ว ถู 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 มันเลยครับผม มันอยู่ฝั่งนู้น <laughs> กลับมาต้องมาอาบน้ำอีกเด้อ ลายหมด ถูจนตัว สีถลอกหมดแล้ว เคาะสนิม <laughs> สีถลอกหมดแล้ว เออ กินหญ้าไหม กินหญ้าไหม อ่ะ ไปกินหญ้าไปด้วย หญ้ามันพันธุ์อะไร กินลี กินลีอะไรนะนี่ สายพันธุ์ใบใหญ่ แต่ละพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ไม่เหมือนกันเนี่ย นี่เด็ดกินแต่ปลายนะ กิน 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 อากาศเย็นๆ ก็โอเคอยู่นะครับผม โอ้ แต่ถ้าแดดร้อนๆ ก็ไม่ธรรมดาเลยครับ ช่วงก่อนหน้านี้ 4-5 โมงยังออกจากบ้านไม่ได้เลย ร้อนมาก ไป จะไปต่อใบไผ่ เลาะไปเรื่อยๆ แหละ ในหมู่บ้านนี่แหละ ไป ไปเถอะ มา จะเล่นดินล่ะ มา ไป ไปกัน ขวาง ขวางลำใบไผ่ครับผม สีข้างถลอก จัดไปถนนว่าง นั่น ได้หน่อไม้ติดมือมาอีก ระวังเกาะไอ้ท่อน้ำแตกเด้อ ท่อน้ำ อ่ะ บุญ ระวัง ระวังท่อ ระวังท่อ บน สูงไปไหม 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 ดึงลงมาแล้วค้าง จักกินบ่กิน คาบไป ปกหลอกเป็กเล็ก เต็มถนนเลย เอา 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 มะม่วง มะม่วง <laughs> มา มา อย่านะ นั่น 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 ไม่เอา ไม่เอา อย่านะ ฤดูนี้มะม่วงเยอะด้วย มา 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 กินผักขมก็บ่กิน โอ้ย จักอะไรดอกเว้ย นั่น แมวก็มี ขม ผักขม โอ้ ดึงผักขมมาทางก่อน นี่ผักขม นะ เบน นี่ผักขม ผักขม ผักขมก่อ โอ้ อ้อยใหญ่ ยาวเลยเด้ อ๋อ ผักโขม กินผักโขมก่อน เจ๊ อ้อยยาว แล้วอ้อยใหญ่ ผักโขม ผักโขม กิน กิน จะได้แข็งแรงเหมือนป๊อปอาย <laughs> ผักโขมหนาม ไป มา มา หากินมะม่วงหม่องใดเนาะ อยู่ใต้ต้นมะม่วงไปไม่เป็นเลย เก็บต้นมะม่วง เบนมา หันมาทางนี้ ไป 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 ไปเห็นต้นมะม่วงแล้วเว้ย ไปไม่เป็นเลย มะม่วง อ้าว ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ไป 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 อ้าว มืดมาอีกแล้ว เดินเลาะหาต้นมะม่วงไปทั่วเลย ต้นไหนมีต้นมะม่วงเลย หาข้างล่าง เกือบรอบแล้ว ไปเดิน เบน แอบ โอ้ อากาศเย็นสบาย เหมือนฝนจะตก ขาเดินขาเลาะ เลาะเรื่อยนะครับผม โอ้ อีกสัก เนี่ยไปอาบน้ำอีกแล้วนะ เอา ใต้ต้นมะม่วงเอาอีกแล้ว นั่น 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 โอ้ย เนาะ นี่ มะม่วงนั่น ไม่มีหล่น <laughs> ไม่หล่นให้เก็บ เหมือนอยู่ที่บ้าน เอาแล้ว ได้กลิ่นอีกแล้ว ไป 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 ถ้าเป็นความใน มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ถอย ใส่เกียร์ถอยไม่ทัน ใส่เกียร์ เอ้า ไม่ทันแล้ว จะไม่ดึงกินหญ้าบ้างเหรอ ข้างทาง นี่เดี๋ยวบุญ บุญ บุญ หอบ เออ ผักขม กินผักขม กินผักขมนี่ ผักขนมปลา นั่น ของดี โอ้ ป๋าดูทีวีสบายใจเฉิบเนาะป๋าเนาะ <laughs> ป๋าสบายใจเฉิบเลยป๋า ทุกวันไม่เห็นออกไปข้างนอกเลยป๋า เอา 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 หอบเอา โอ้ หน้าบ้านป๋า ลมมาแรงแท้แล้ว มืดฝนลมแรง เห็นเลย เห็นเมื่อเช้าแดดมันผิดปกติโพด <laughs> ยังไงก็มีเลย ขอให้ฝนธรรมดาเด้อ จะมีลมมา โอ้ยเนาะ ปล่อยหน้าบ้านป๋าเนาะป๋า โชคแล้วป๋า มีโชคแล้วป๋า อื้อหือ เดิน ถ้าไม่ขยับมานิดนะนี่นะ เต็มเต็ม ไป เอาแล้วตอนจบตอนเข้าบ้าน มาเจอเพื่อนซี้ซะแล้ว เอาแล้วครับ ไป เฮ้อ เฮ้อ ไป ไป ได้แล้ว ว่าแล้ว ควายไม่สะดุ้ง ควายไม่สะเทือน เอ้า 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 โอ้ยเนาะ ควายไม่สะเทือน แต่ช้างสะท้าน <laughs> กลัวจัง กลัวควาย ไปเข้าบ้านตอนจบ โอ้ ตกมาตายตอนจบ ไม่สวยงามเลย ตอนจบไม่สวยงาม คิดแล้ว โอเค เฮ้า อาบน้ำอีกคน แช่เท้านะครับผม แช่เท้ากินผลไม้ ขอบคุณขนุนจากคุณแม่ จากคุณแม่จินนะครับ ขนุน เดินมาหนึ่งรอบ สุดท้ายมาเจอควายหน้าบ้านตัวเองร้องเสียงหลงเลย กลัวควายมาก หน้าบ้านตัวเองแท้ๆ ก็ยังร้องแบบหมดกันเลยนะครับผม แช่เท้ากินผลไม้ก็สุดยอดแล้ว โอ้ ครึ้มฟ้า ท้องฟ้าวันนี้นะครับผม มีลมด้วย มีลมด้วย ลมกระโชก เหมือนจะฝนนะครับ ขาหน้าขาหลังนะครับผม โอ้ มะม่วงก็หล่นเลย <laughs> ลมแรงตุ๊บๆ ผลไม้ทั้งมะม่วงทั้งขนุนเด้อ แต่นาง โอ้ ค้นพบแล้วนางไม่ชอบคืออันนี้เองนะครับผม แตงไทยนางไม่ชอบเลยนะครับ เอาวางไว้ให้เหยียบทิ้งเลย เหยียบทิ้งหมดเลย โอ้ นางไม่ชอบนะครับผม เพิ่งรู้ โอ้ ขาหลังลงครับผม ผลไม้ต่อหน้าอย่างดี <laughs> มีที่ไหนนะครับผม แช่เท้าได้ผลไม้แบบฉ่ำๆ นะฮะ นานได้นะพ่อ นานๆ ก็ได้เด้อพ่อ <laughs> นานๆ ก็ได้นะพ่อ แช่นานๆ ก็ได้ ถ้ามีอย่างนี้ อ่ะ เสียงเม็ดฝน โอเคครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝนมาเลย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ